สวัสดีครับ เหมือนเดิม วันนี้ก็จะมา บอกเล่ากันนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการ เล็มหรือว่าตัดระดับที่3นะครับระดับ1ไปแล้ว ระดับที่2ไปแล้ว ระดับที่3ก็คือการ เล็มที่ปลายยอดนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มพื้นที่การให้ผลผลิตนะครับ การเล็มครั้งที่3เนี่ยหรือว่าระดับที่3เนี่ยก็คือการเล็มเพื่อ ที่จะเพิ่มพื้นที่การให้ผลผลิตนะครับ แล้วก็เป็นการ ย่อหรือลดขนาดของทรงพุ่มลงมาสำหรับมะนาวหรือส้มนะครับ ควรทำ หลักการง่ายๆนะครับ คือ เราคุยกันก่อนนะ การเล็มเนี่ยให้เล็มสมมุติว่าแทงยอดออกมาแล้ว เราบางท่านเนี่ยอาจจะไม่กล้าที่จะตัดนะครับ การตัดเนี่ย ให้เรา เล็งให้ดีๆ ให้มันแต่ว่าทั่วๆนะครับ ให้โดยรวมก็คือ ตัดให้ต่ำลงไปประมาณ 10-15 เซนติเมตรนะครับ หรือว่าให้มันให้ยอดเนี่ย แต่ละยอดเนี่ย นับจากโคนยอดของมันขึ้นมาประมาณ 10 หรือ 15 เซนเนี่ยเราตัดเลย อาจจะสั้นหรือว่าอาจจะ ยาวกว่านั้นนิดหน่อยก็ได้ เพื่อจะให้ทรงพุ่มเนี่ยมันได้ขนาดนะครับ ซึ่งไม่ยาก บางท่านก็จะสับสนก็เลยต้องมาบอกกันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูก่อน คร่าวๆนะครับ เอาด้านเดียวนะ เพราะตั้งต้นอาจจะเสียเวลา เล็มไปเลยครับ เล็มที่ปลายๆของมัน เล็มไปเลย ไม่ต้องเกรงใจนะครับ กลัวมันเจ็บ ไม่ต้องกลัว มันเจ็บมันก็พูดไม่ได้ครับ เล็มเพื่อให้ขนาดของพุ่มเล็กลงนะครับ เป็นการย่อพุ่มลงไปด้วย ถ้าพุ่มใหญ่กว่านี้ผมจะใช้ trimmer นะครับ แต่ว่า ต้นแบบนี้ก็กรรไกรครับ เล็มไป ครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็ได้ทรงพุ่มที่สวยนะครับ แล้วก็การพ่นยาพ่นปุ๋ยต่างๆ เนี่ย มันจะไม่บังกัน ถ้าต้นแข็งแรงหรือสมบูรณ์นะครับ ก็ประมาณ 7 วัน 5 วันหรือ 10 วันเนี่ยยอดควรจะผลิเพราะฉะนั้นเนี่ย เราควรที่จะ บางท่านถามว่าควรเล็มถี่ขนาดไหนนะครับ ถ้าทำดีๆเนี่ยเดือนหนึ่งได้ประมาณ2 ครั้ง เล็มไป 7-10 วันแทงออกมาใหม่นะครับ พอยืดออกมาปุ๊บเนี่ยเราไม่ต้องรอให้ยอดแก่ครับ เราเล็มไปเลย บางท่านอาจจะรอให้ยอดแก่ก่อน แต่เราอาจจะไม่ต้องรอก็ได้เราเล็มเลย หรือถ้าเป็นยอดอ่อนๆเนี่ยเราเด็ดได้เอามือเด็ดเพราะมันยอดมันนิ่ม หนามมันจะไม่แข็งแต่ถ้าเกิดว่ารอยอดแก่เนี่ยประมาณ30 วันเนี่ยเราได้เล็มแค่เดือนนึงประมาณ1 ครั้ง แต่ถ้าเอาจริงๆเนี่ยประมาณ2 ครั้งนะครับ หรือว่าถ้า เกิดว่าบางท่านเก่งๆเนี่ย ก็อาจจะนะครับได้มากกว่านั้นแต่ผมส่วนมากก็ประมาณเดือน1 ครั้งหรือ2 ครั้งแล้วแต่โอกาส แต่ก็พยายามทำเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องนะครับก็จะได้ เราก็จะมีพื้นที่การให้ผลิตเนี่ยเยอะขึ้นก็คือ1 ยอด1 ยอดปุ๊บพอเราตัดก็เป็น2 ยอดถึง3 ยอดขึ้นมามันก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็นทวีคูณนะครับ ก็ ทำความเข้าใจกันนิดนึง แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็กิ่งด้านในที่มันรกๆเนี่ยเราก็เล็มออกเพราะว่าด้านในเนี่ย จะมีปัญหาคือทำให้ทรงพุ่มมันทึบแล้วก็ ช่วงนี้ฝนตกนะครับ ฝนตกหนักคนก็รักกัน ก็ อันนี้ไม่เกี่ยว ทำให้โรคแคนเกอร์ระบาดได้ง่ายนะครับก็ พอเล็มแล้ว <laughs> พอ เราเล็มแล้วเนี่ย พอมียอดอ่อนผลิขึ้นมาสักประมาณมิล2 มิลเนี่ยเริ่มเลยนะครับขอร้องเถอะ ชายขอร้อง พ่นยานะครับอะไรก็ได้ที่คุณมีเนี่ยเพื่อที่จะ ป้องกันไม่ให้โรคต่างๆเข้าไม่ว่าจะเป็นหนอนชอนใบเพลี้ยไฟนะครับจะเข้าช่วงอ่อน ถ้า ช่วงนี้ก็แคนเกอร์ก็ควรที่จะพ่น ยาป้องกันนะครับไม่ว่าจะเป็น copper ไม่ว่าออกซิคลอไรด์ไฮดรอกไซด์หรือว่าในกลุ่ม Bordeaux mixture นะครับที่ผมเคยลงให้ดูแล้วการทำ Bordeaux mixture เนี่ยก็คือ ใช้ copper sulfate ผสมกับปูนขาวอัตราส่วนก็ copper sulfate อย่าง100 กรัม ปูนขาว100 กรัม น้ำจะเป็น10หรือ20 ลิตรก็ได้นะผสมคนให้เข้ากันกรองแล้วมาพ่น ก็ได้ผลดีเหมือนกับการใช้ copper oxychloride นะครับ เหมือนกัน พยายามรักษายอดให้ดีนะครับแล้วก็จะไม่มีปัญหาตามมา เอาแค่การบำรุงต้นก่อน ให้รอดก่อน ส่วนการทำนอกฤดูเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่าอีกที นะครับวันนี้ก็เท่านี้ก่อน เดี๋ยวมีอะไรก็มาคุยกันต่อนะครับเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องทำสาวอย่างที่บอกนะครับพอดีว่า วันนี้เห็นต้นมันสวยก็เลยเล็มซะหน่อย ครับถ้ามีอะไรก็เหมือนเดิมนะครับติดต่อไปที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาไม้ผลเขตร้อนนะครับที่กำแพงแสนนะครับที่อาจารย์ระวีท่านเปิดอบรมเรื่องการตัดแต่งทรงพุ่มนะครับอย่างที่ผมกำลังอธิบายฟังไปแล้วเนี่ย ก็เข้าไปฟังท่านอบรมเพราะว่าถ้าฟังเต็มหลักสูตรเนี่ยจะเข้าใจได้มากกว่าในการคุยแต่ละช็อตแต่ละช็อตที่ผมทำนะครับจะเข้าใจภาพโดยรวม เพราะมันมีหลายอย่างของต้นไม้ที่เราควรจะเข้าใจไม่ว่าจะเรื่องของ สรีรวิทยามุมกิ่ง ฮอร์โมนพืชมันจะรวมอยู่ในนั้น ครับ ถ้าสงสัยก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ เหมือนเดิมครับทั้งในเว็บไซต์ใน Facebook นะครับในเว็บไซต์ก็ thaicitrustechnology.com นะครับหรือว่าสวนเกษตร chai tayang Facebook ก็ chai tayang นะครับ ถ้าเป็นกลุ่มของใน Facebook ก็เป็น Thai Citrus Technology เหมือนกัน ก็วันนี้คงเท่านี้ก่อนนะครับ โชคดีครับผม